โอ้น้องนางน้องนางลองกับพ่อจ๋าให้พ่อแสนนวด โอ้พ่อจ๋าพ่อแสนนวดนวดนวดอ่ะนวดนวดนวดโอ้น้องนางห่วงพ่อจ๋า ไม่ให้จับไม่ให้จับพ่อจ๋าเอ้ยรู้จักนวดให้พ่อจ๋าด้วยไอ้คนบางคนก็แย่งซีนมากเลยนะคะ <laughs> โอ้ วันนี้กบน้อยด้วยนวดกบน้อยคอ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  โอ้เก่งจังเลยเก่งจังเลยพ่อแสนน่ารักที่สุดเลยดูดูดูค่ะพี่ๆดูนะคะโอ้สไลเดอร์ไปแล้ว โอ้โห ทำอะไรลูกตุยนุ้ยทำอะไรลูก
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ผมวันนี้เราก็จะมาแกล้งลูกสาวกับพ่อแสนนะครับ ว่าลูกสาวของเราจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับ แล้วก็เราจะให้พ่อแสนนะครับ ลองนวดดูนะครับว่าเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นเรามาแกล้งตัวเล็กก่อนนะครับ แกล้งเจ้าตาแป๋วก่อนนะครับ ดูเลย เดี๋ยวเราไปแกล้งกันเลยนะครับผม ไอ้ ไม่เอาหาพ่อแล้ว นี่ไปด้วยเดี๋ยวพ่อแล้วเก็บมา เก็บมา
โอ้โกรธ
เก็บมาเก็บมา มา เก็บมาก่อนมาก่อนมา
เราจะลองใจเขาดูนะคะ
ก่อนมาเก็บมา
ว่าระหว่างพ่อกอด
เก็บมา
ตาอ้วนกับเขาเนี่ยเขาจะทำยังไงนะคะ เวลา พ่อแสนสุขไม่ได้สนใจหรือว่าไม่มีใครสนใจเขานะคะ เขาจะเป็นยังไง <laughs> กอดขาไว้เลยค่ะพี่ๆกอดขาไว้เลย ก็วันนี้มารื้อฟื้นความทรงจำพ่อแสนสุขด้วยนะคะ เรื่องกิจกรรมการนวดค่ะ
จับมือก่อนจับมือก่อนจับมือก่อนจับมือพ่อก่อนลูก เอาเก็บ จับมือจับมือจับมือไม่เล่นด้วยนางไม่เล่นนางพ่อไม่เล่นด้วยก็
หน้ากอดตรงไหนเนี่ยตาอ้วน ดูพ่อแสนสุขเขา
กอดอย่างนี้
กอดพ่อจ๋าไว้ดูน้องนางกอดมือไปค่ะพี่ๆ <laughs> เขาไม่ให้เธอหรอกตาอ้วน
ไปนะ
เอ้ยนอ
เอาก่อน เอา
เขาจะจุบแล้วค่ะ
นั่งมา โอ้ยโอ้ย
น้องนางก็จะไม่ยอมเลยนะคะ เขาจะไม่ยอมให้ พ่อจ๋าเนี่ยไปเล่นกับพ่อแสนเลย วันนี้ลมเย็นดีมากค่ะวันนี้ อากาศช่วงเย็นๆนะคะ 4 โมงเย็นค่ะตอนนี้ อากาศดีค่ะ ดูน้องนางค่ะ จะดึงมือพ่อมาตลอดเลย
มา
พ่อแสนน้อยใจแล้วนะ พ่อแสนน้อยใจแล้ว
จับมือพ่อมา ก่อนก่อน
<laughs>
ก่อน
ดูน้องนางค่ะ กอดแข้งกอดขากอดตัว
เอา
เขาทำเหมือนพ่อแสนนะคะ
ก่อนมา
เขาเห็นพ่อแสนกอดค่ะ
เอา
พ่อแสนกอดมือทางนี้ น้องนางกอดมือทางนี้ หนูไม่ยอม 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 ทางนี้แรงดีกว่านะคะ <laughs> ก็น้องนางเขาค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟนะคะ กับเรื่องแบบนี้มากๆเลยนะคะเขาต้องการให้
โอ้ กอดกอดกอดโอ้นางอยากกอดพ่อเล็กนะ
เราอยู่กับเขาตลอดนะคะ ต้องการคนต้องการเพื่อนนะคะ เป็นช้างที่ไม่ชอบอยู่คนเดียวนะคะ
โอ้
ช้างต้องการเพื่อนพี่น้อง
กอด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 
ดูท่าดูท่า
กอดกอด
พี่ๆดูท่าค่ะ
กอดกอด
โอ้ยเอ็นดูจังเลย อะดื้อดื้อ
เอาพอรักน้องนางคนเดียวเอาพอรักน้องนางคนเดี
เดี๋ยวพ่อรักน้องนางคนเดียวเหรอคะ
ยว โอ้ห่วงห่วงห่วง ห่วงห่วงโอ้ต้องห่วงพ่อลูก
หวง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  ดูค่ะดูค่ะพี่ๆ <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูลำดับต่อไปนะคะพ่อแสนสุขจะมาโชว์นวดค่ะมาดูกันว่าจะจำได้หรือเปล่านะคะไปดูกันเลยจ้า โอ้น้องนางน้องนางนอนกับพ่อจ๋าให้พ่อแสนนวด โอ้พ่อจ๋าอ่ะพ่อแสนนวดนวดนวดอ่ะนวดนวดนวดโอ้น้องนางห่วงพ่อจ๋า ไม่ให้จับไม่ให้จับพ่อจ๋าของหนูนะ เออนวดนวดนวดโอ้ยร้านนวดจะเสร็จ ภารกิจไหมเนาะมีเด็กน้อยก่อกวนนี่เนาะ <laughs> อ่ะนวดนวดนวดอ่ะนวดนวดนวดเอาละ โอ้นวดนวดให้พ่อจ๋าอ่ะรางวัลมีกินกล้วยด้วย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย อ่ะนวดนวดนวดเคาะหัวแรงๆหน่อยพ่อแสน อ่ะนวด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 เหี้ยเก่งจริงๆเลยรู้จักนวดให้พ่อจ๋าด้วยไอ้เหี้ยคนบางคนก็แย่งซีนมากเลยนะคะ <laughs> โอ้ วันนี้เขาผ่อนคลายกันทั้งบ้านค่ะพี่ๆ โอ้โหสบายใจเลยเนาะ อ๋อ อ่ะนวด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 หนูด้วยหนูด้วยหนูอยากรู้ทำอะไรกันจ๊ะ โอ้ อันนี้เราก็ให้น้องนางค่ะได้ผ่อนคลายเล่นทรายไปพร้อมเลยค่ะพี่ๆ รีแลกซ์ไปด้วยกันนะคะ ผ่อนคลายทำกิจกรรมยามว่างด้วยกันค่ะ อ่ะดิ้ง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  อ๋อนวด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  น้องนางนวดเป็นหรือยังคะลูก น้องนางยกขาไว้เลยลูกยกขาทาบไว้เลยเออนอนทับลงมาเลยลูก <laughs> เออ พ่อแสนอยากจะยกไปทั้งเสื่อเลยใช่ไหมลูก อ้าวมีเด็กแอบไปเที่ยวเด็กแอบไปขโมยของแล้ว เด็กไปขโมยของแล้วอ้าวทางนี้ทางนี้ทางนี้จะขโมยศาสตร์แล้ว เด็กทางนู้นไปขโมยของทางนี้มาขโมยศาสตร์แล้วค่ะ เอ้ยเสื่อศาสตร์เนาะพี่ๆค่ะ <laughs> แต่ละบ้านก็เรียกไม่เหมือนกันนะคะทางนี้ก็เรียกเสื่อบ้างศาสตร์บ้างเนาะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยพอเวลาเห็นกล้วยเขาอ่อนเลยค่ะโอ้นอน อันนวดลูกหน่อยนวดลูกหน่อยนวดพ่อจ๋าแล้วนวดลูกก่อน อันนวดนวดนวดกบน้อยก่อนนะนวดกบน้อยด้วย โอ้โห นวดกบน้อยหน่อยเร็ว โอ้ขอครับ กบน้อยอยากให้นวดเหมือนกันนะกบน้อยเนี่ย เอ้ยเนาะ <laughs> ดูค่ะพี่ๆสบายใจเขานะคะไอ้เหี้ยนวดกบน้อยด้วยนวดกบน้อยเคาะคอเคาะคอ โอ้เก่งจังเลยเก่งจังเลยพ่อแสนน่ารักที่สุดเลย โอ้ยดูกบน้อยค่ะพี่ๆ กบน้อยยอมเขาซะที่ไหนล่ะดูสิคะ ดูค่ะ <laughs> กบน้อยไม่เคยยอมใครนะคะเนี่ย อ่ะเรานอนให้พ่อจ๋านวดดีกว่า นี่เรานอนให้พ่อจ๋านวดเลย ว้าวว้าว อึบอึบอึบน้องนางนอนกับพ่อจ๋าเลยลูก นอนข้างกันให้พ่อแสนเขานวดให้ เอาเสือไป <laughs> เอาเสือไปไหนลูก นอนลมเทืองดีกว่านอนลมเทือง ลมเทืองเลยลมพัดตึ้งยังไง เทือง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 ถึงเทืองเทืองเทือง ลมพัดตึ้งยังไงนะทำยังไง <laughs> ไม่ยอมเขาจะให้เธอนอนก่อนหรือเปล่าเขาไม่รู้หรือเปล่าเธอลองนอนก่อนเขาไม่รู้ <laughs> เอ้ยจังแมนเนาะ เสือลูกเสือเสือเตะเสือไม่ได้เตะเสือไม่ได้ <laughs> วายตายแล้วเอาเสือออกมาก่อนตาอ้วน ไม่เอาไม่เอาไม่เหยียบเสือไม่เหยียบเสือนะ แอะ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  โลกขาอ่อนเลยรู้ว่าตัวเองทำผิดค่ะ นวดโอ้ย นอนเสือแต่ละท่านี่เนาะ โอ้ตุยนุ้ยเสือป้าป๋ามาให้ได้นี่ โอ้นวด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 ให้ลูกจ๋า รักรักลูกจ๋านวดนวดให้น้องนางนะไอ้โอ้ยน้องนางถูกใจเลยใช่ไหมลูก นวดเก่งนวดเก่ง พ่อจ๋านวดเก่งที่สุดเลย โอ้น่ารักจริงๆเลยตุยนุ้ย เอาเสือออกมาก่อน น้องนางใจเย็นลูกเอาเสือไปนั่ง ห่วงเสือไปแล้วไปแล้วเฟี้ยงไปนู่นแล้ว โอ้ยนอไปแล้วไปแล้ว เอาเสือออกมาก่อนเอาเสือออกมาก่อน โอ้ยจังแมนเนาะ เดี๋ยวต้องซักตากใหม่ก่อนไม่เป็นไร อ่ะใครอยากกินกล้วยว้าวว้าว ว้าวว้าวใครอยากกินกล้วยว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าวใครอยากกินกล้วย ความน่ารักของตุ้ยนุ้ยกับพ่อค่ะพี่ๆ <laughs> ใครอยากกินกล้วยนะ
นวดแล้วก่อนนวดแล้วนวดก่อนนวดลูกก่อนนวดเลย
<laughs> นี่นวดแบบยืนก็ได้นะคะ บริการทุกระดับประทับใจ <laughs> รับประกันว่าประทับใจคุณลูกค้าค่ะแน่นอนนะคะกอดก็ได้หอมก็ได้นะคะ <laughs> พ่อจ๋ามีอะไรให้หม่ำไหมคะ ชนเสา โอ้สไลเดอร์สไลเดอร์โอ้ลากลงไปเลยสิคะ เห็นเสือเห็นเสือเห็นเสือ ระวังนะระวังเสือนะ อุ้ยกลัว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  เมื่อกี้สไลเดอร์ลงไปจะไปเล่นเสือค่ะพี่ๆ เอ้ยจำเป็นเนาะ <laughs> ความเด็กน้อยตุยนุย
กินนวดเลยนวดเลยมา
อ่ะข้อหลังอีกเหรอ
ข้ออะไรเลย
โอ้มีข้อไหล่มีข้อไหล่
ข้อมา
พ่อจ๋าตัดหญ้ามาเมื่อยไหล่มากเลย
นวดเลย
พ่อแสนเคาะไหล่ให้หน่อยนะ
นวดเลยนวดเลยนวดเลย
โอ้
ข้อปากทำไมลูก
เคาะปากลูก <laughs> ก็ถือว่าเขาก็ยังจำได้นะคะพี่ๆยังไม่ลืมกับความสามารถของเขาแต่ว่าเราก็ต้องจูนบ้างเนาะเผื่อบางทีเขาจะลืมไปก็เสียดายความสามารถนะคะช้างมีความสามารถ
มาสู้กันนวดเลย
เราก็จะไม่ให้เขาลืมนะคะดูค่ะนี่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 อุ้ยมีเด็กห่วงมีเด็กห่วง ขั้นกลางจับมือพ่อไว้เลย โอ้ยพบเด็กห่วงหนึ่งอัตราค่ะพี่ๆทีนี้เขาบังไว้เลยนะทีเนี้ย จะไปไหนลูก ไปหาแต่เสือได้นี่เด็กน้อยคนนี้นี่ดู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 ค่ะพี่ๆดูนะคะโอ้สไลเดอร์ไปแล้ว โอ้โห ทำอะไรลูกตุยนุ้ยทำอะไรลูก หนูจะไปไหนลูก หนูจะไปไหนหนูจะไปไหนอุ้ยเฟี้ยงมาหาแม่อีกแล้ว แม่ผู้รับจ็อบทุกสถานการณ์นะคะ <laughs> ห่วงทุกคนนะคะ ดูค่ะ อะดิ้ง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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาไปเที่ยวกันแล้วพวกเราไปเที่ยวดีกว่ามีเด็กน้อยมัวแต่นอนเล่น พวกเราขึ้นรถไปเที่ยวกันดีกว่า พวกเราโอ้ พวกเราขึ้นรถไปเที่ยวกันดีกว่านะ เฮ้ยเฮ้ย เราไปเที่ยวกันเถอะ ไปแล้วเข้าที่พักเสร็จกิจกรรมยามเย็นๆวันนี้ค่ะฝากพี่จ๋ากดไลค์กดแชร์ให้หมูน้อยกับพ่อจ๋าด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ